ก็ <coughs> โอ้ เปิดไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไม่เล่นเกม Roblox นะ เราจะมาดูพี่คนนี้กัน ใครเดินผ่าน แล้วก็เหลือคลิปหนึ่ง
ฉันคิดถึงเพชรเหลือเกิน โอคีเบีย
โอ้ย
โอ้ยไปเอาหมอนพ่อมาใส่ปลอกหมอนดู
ไหน
เธอเหลือเกิน
นี่เหรอ
นู่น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 ไอ้ที่ตั้งอยู่นะของพ่อมึง
นี่เหรอ
อืม
เออ มันดูนี่ดิ
รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไร
มันกำลังบินขึ้นไปเธอ
ไม่มีเลยสนุกเลย
นี่ดูเพลงเมื่อกี้ดู
ฮะ
ไปเล่น TikTok เอาเพลงเมื่อกี้นี่
โอเค
กำลังจะบินขึ้นไปเนี่ยนะ
โอ้ย
ไหนดูเพลงอะไร
เดี๋ยวหาคน
ไปไหว้ให้พ่อมึง
เออ เอาวางแบบนี้แม่งเลย
หาเจอยัง
ไม่เจอ
ก็เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้หนูกดไลค์ให้ อันไหนวะ เนี่ย เจอแล้ว
ขึ้นไปเธอรู้ไหมในใจของฉันกลัวจะตายโอ้ ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้
ยังไม่มา
อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันม
เท้า เท้า เท้าไปทางไหนี
เธอ
เท้า
เพราะว่าฉันมันเกิดมาแบบนี้เกิดมาแบบนี้คนอย่างฉันนั้นมันก็แปลก
ไม่รู้ เราจะมาวาดรูป
มึง โดมึงอยู่ตรงนั้นแหละมึงตาเอมึงดู มึงตาเอมึง
เราจะมาวาดรูปไม้กาบ <coughs> มาครับ
ไอ้เท้า อันนี้มานี่
เอาตัวละครหาย
ตัวม้วนเลย ตีลังกาม้วนเลย
สตีฟ
ตีน้าไม่ขี้แตก ตีลัง
โอ้โห
เมื่อกี้นี่
ขวัญมาขวัญมา
ตีลังกาม้วนตุ้ย
โอ้ โห น้ำตาคลอเลยโอ้โห
โอ้โห ไอ้ดูจำหัวใจเขาดูเป็นไง้
โอ ย
จำหัวใจดูเป็นไงน่ะ ตีลังกาม้วนตุ้ยเลย เอา
โอ้โอ้โอ้
ยังตัวอยู่
ตกใจตกใจ
โอ้ย
เอาหมอนแม่มา เออ ไอ้ต่อ น้ำตาเข้าเบ้าเลย อย่าแกล้งเขาแบบนี้
น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดแมวตัวนี้ อ๋อเขา เขาจะมานอน
ไอ้เทามึงรู้ไหมนี่น้องตายแล้วนี่
น้องไม่อยู่แล้วเท้า เท้าจะทำยังไง
ลบทิ้งยังไงอ๋อ อ่ะ
เมื่อคืนกันเขาก็นอนห่มผ้าให้ นอนห่มผ้าแดงลืมซักให้เขานี่
ไม่ต้อง
อืม
เทา
น้องนั่นเล่าเท้าอาจจะเป็นตะขาบหรืออะไรบางอย่าง ม้วนอุ้ยปุ้ยเลย
ว้าย
ตีลังกาม้วนเลย อะไรอีกมันหมดแล้วเมียนมาแล้วเฮ้ยข้อสอบเขา ไอ้เท้า
ตกใจไงบีเออไปเสียงดังจ้ะมันก็เลย
เอ๊ะเมื่อกี้ทำไงวะ
ความน้ำพริกใส่ตานั่นนะ
อึ๊บเอ้าไม่ได้ โอเค โอเค
ใส่กระดูก
โอเค
เก็บรายละเอียด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบโบโบมันมีน้ำพริกอยู่ความใส่หน้า
เท้า
เมื่อคืนมันทำแม่มันทัดไอ้เพชรจุ่มลงไปในน้ำพริกเขา
โอเค
อย่า
ดูมีสีสันขึ้นหน่อยนะหมอนแมว
เหมือนไอ้สุกเลยเนาะ
เอาอีกแกะ
ไอ้พองอะชอบไปเอาหน้าห้องไอ้ฟุก
เออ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 
ประจำ
เออ
เวลาหิว
เฮ้ยเฮ้ยผิด
ไปเขี่ยประจำ
ไปเคลียร์
เมื่อวานมันออกป้ายทะเบียนรถมึง22
ใช่522
22กับ23
อืมไม่น่ากดพลาดโอ้ย
ไม่ 22 ด้วยจ้าบนล่าง
พลาดเยอะ
มึงมาวัดไป
การบ้านเขาทำเป็นยังไงบี
โอเคละส่งเรียบร้อยละ
อืม
Watch โอ้ยพลาดไปเลย
แม่ยายกิ่งไป
ไม่ต้อง
อัพนมละ
โอ้
400 ซีซีนี่
โอ้
เออสีไหนดีวะ เออสีนี้ก็ได้
400ซีซี แต่ตั้มมันเจ้าชู้ไง ต้องทำทุกอย่าง
อืม เออ
เอากางเกงสีดำ
พอ
เราชอบสีดำ
ตัวเจ้าชู้ต้องอย่างนี้นะ
ติ๋มมาว่ะ จะคุยเรื่องเงินจะเอาเงินมาให้บอกเลย คิริ เขาให้ยัง
เป็นเสื้อไอ้อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ลูกตาสองสี ไม่ใช่ เออ สีนี้ก็ได้ แล้วก็สีเหลือง สีเหลือง เออ โอ้ เออ เออ ทางไหนวะ อ๋อ ตัวแม่งโคตรดำ โอ้โห โอ้ กางเกงสีอะไรวะ สีดำใช่ไหม โอเค เดี๋ยวค่อยตกแต่งแล้วกัน <coughs> ก็ว่า หนึ่ง สอง สาม เออ เอออดอีก โอ้เกิน3โอเค โอเค สตีฟเขาเป็นคนที่สุดยอด
คิดว่าแต่จะเอาเงินมาให้
เป็นไร
พรุ่งนี้ถึงจะเอามาให้500ยายศิลจากวันที่หายไปน่ะ
อืม อืม
อืม ก็คิดว่าจะ มาตัดสักห้าไอ้3,000หรืออะไร เออแค่นั้นแหละบี โอเค พรุ่งนี้
อ้าวมันยังไม่อิ่มอีกเนี่ย เห็นตะควัดหลายควัด
เอาบีมาตามเข้ามาอีก เออ
เฮ้ยลืมจะเอง
โอ้
จะเองไงชวน
มานี่มา มา มา นี่โอ้แสนรู้เนาะเรียกบอกมาก็มา นอนกับบี นี่ น่ะอ๋อที่นอนอยู่ตรงนี้
ที่ตามเขา
โอเค
ชื่อ
ตกใจเนี่ยโอ้โบแกล้งนี่แหละโอ้ย ชอบแกล้ง อืม แมวรูปหล่อเนาะ อย่าไปทางนู้นน่ะมันมีหมาเยี่ยแหม่มอยู่ ถ้าเขากัดมาจะทำยังไง อืม ทำเองก็ต้องโอบเอาไว้อยู่อย่างนี้เดี๋ย ถ้าทำหน้าขีดก็ต้อง
หืม อืม
อยู่อย่างนี้เดี๋ยวบีไม่งั้นมันกามมันคืน
ใช่ทำก็ต้องทำมาไว้ตลอด
กูก็ไม่รู้ว่ามันยุบยังไงบีกูก็ไม่เข้าใจเนี่ยจับลงไปก็แข็งแล้วมันยุบยังไงกูก็ไม่เข้าใจ
เอ้า เอ้า แล้วสีนี้ก็ได้
เออมันกินมันกินกระดูกมัน
เออ ทีนี้น่ะมันก็มีเวลาของมันบีทีนี้น่ะ ก็ต้องจองคิวแล้วก็ เข้าไปฉีดไม่งั้นมันคืน
โอ้ย
เนี่ยไอ้พวกร่องอะไรเนี่ยพวกตรงขมับตรงอะไรเนี่ยบีไม่งั้นมันคายหมด
แต่ไอ้ตั้มมันก็ดื้อของมันอยู่แล้วนะ
ซื่อเหมือนเพื่อนสีอ่ะไม่ใช่
มันงาขนาดนั้น
อืมคนเขาเป็น
อืม โอ้โห
สีน้ำเงินก็ได้
เห็นแกทำ แกก็ทำไว้ของแกตลอดทั้งตาทั้งดังทั้งคางทั้งฉีกทั้งอะไรของแกดู
น้ำเงินเข้ม โอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ย คือเขาชอบเปื้อนสีอยู่แล้ว
หน้าก็เลยจะมาบล็อกเดียวกันหมดเลยเนาะ
เดี๋ยว
เออ
จริงๆนะบีทำอ่ะ
หน้าแหลม
เออ
โอ้ยเจ็บว่ะมันจะเป็นอีโดดไหน จิ้มก็จิ้มตลอดแม่
นี่กำลังดูนี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่
อืม
<laughs> กำลังดูก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อื อคนหล่อของโบนั่นเนี่ย
โบแล้วนี่ยายโอทำแซ่บไหมวะ
โอ้โอเคกว่าเยแมม
นี่ ไปหากินเกาเหลามากินกับบ้านคนละถุงเถอะไป
อีบ้าแม่งตัวอย่างดำ
มึงไม่ต้องเลยอีไอแอมพิซซ่ากูด่ามึงไปแล้ว
หอมมากเลยบีแมวตัวเนี้ย ดูทำหน้า กัดเข้าไป กัดเข้าไปอย่ากัด ดม เขาไม่ให้จับเขา จับได้แต่อย่าจับแรง โอ้โห หอมมากเลยเพชร นอนกับบีนะวันเนี้ย นอนกับบีนะวันเนี้ย มันเขี้ยว
นอนทุกวัน
นอนกับบีนะ เข้าใจ
มา
โอ้ยโอ้ย
หา
โอ้ย150เมื่อก่อนปลูกทิ้งปลูกขว้างมันเจน ดีตัวตาวิชัยแกไม่บ้าอย่างเขาบอลทรงบอลสี
โอ้ย
นี่370
อีนี่แหละเต็มทีวีเลยบีไอส่งมาจากต่างจังหวัดตามหากันใครมีใครอะไรโอ้ย เท้าหามึงเป็นคนมาคา